สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนแอดมินจะมาเก็บกระถินไปกินกับส้มตำเย็นนี้ ทุกคนดูนี่นะ ต้องเอาไปแช่น้ำเยอะพอสมควรไม่รู้กินได้ไหมเนี่ย มันเหมือนเป็นเพลี้ยเลยนะ <laughs> แต่ป้าข้างบ้านเขาบอกว่า กินไปเถอะนี่แหละมันไม่มีสารพิษเขาว่าอย่างนี้นะ เออไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็น เกิดจากอากาศหนาวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ใบหงิกไม่งอเลยยอดหงิกยอดงอเลยอ่ะยังไงก็เก็บไปละ เก็บไปก็แล้วกัน กระถินริมรั้ว เอาไม่เอาดีกว่า เออไม่เอาดีกว่ากินอย่างอื่นแทนก็แล้วกัน ทุกมันเยอะอะ ถ้าเอาไปแช่น้ำส้มสายชูหรือว่า สารส้มแล้วมันจะออกให้ไหม ไม่เอาดีกว่า เยอะเกิน มันเป็นเพลี้ยหน้าหนาวเจอเพลี้ยอากาศหนาวเจอเนี่ยลองเด็ดไปสิ มันจะไม่เอาลองเด็ดไปหน่อยดิ เออดูดิทุกคน มันเป็นเพลี้ย แต่ถ้าเพลี้ยเจอน้ำส้มสายชูมันก็จะหลุดออกนะแต่ต้องล้างหลายๆรอบนะ ลองดูเลยกัน แล้วเนี่ยยังไต่อยู่เลยเนี่ย โอ้เพลี้ย เออไม่อยากเอาไปกินนะแต่ว่าลองดูก่อนเอาไปลองดูก่อน เนาะไปลองดูก่อนเนาะ กระถินนะกระถินริมรั้วแต่ว่ามันหน้าหนาวมัน แล้วก็หน้าฝนจะไม่มีนะ เออเป็นแปลกดีเหมือนกัน พี่น้องดูนะ ไม่น่ากินเลยผักกระถินวันนี้ เออทำไงดี เอาแค่นี้แล้วกันเอาไปลองดูว่ามันจะ ไปล้างน้ำส้มสายชูแช่น้ำส้มสายชูแล้วมันจะออกไหม อยู่ยิ่งดูนี้เยอะเลยพี่น้อง โอ้โหดูดิ เยอะเลยโอ้ยไม่น่ากินเลย เป็นกระถินที่ไม่น่ากินเลยวันนี้ ไม่ลองไม่รู้พี่น้อง <laughs> คิดซะว่าไม่มีสารพิษก็แล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอบคุณนะครับผมมาเก็บกระถินริมรั้วหน้าหนาว ดูสิ